ไปดูเรื่องราวของเงินเงินทองทองกันบ้างดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ใครมีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วนบ้าง
อืม
ยกมือขึ้นเงียบๆแล้วหันมาฟังทางนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่ต้องการเงินด่วนทันใจนะคะแล้วอยากจำนำทะเบียนรถต้องถูกใจเรื่องนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะเมื่อธนาคารออมสินประกาศร่วมทุนกับบริษัทเงินสดทันใจจำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยในเครือบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือสวัสดิ์ค่ะซึ่งการร่วมทุนครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่การปรับโครงสร้างอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถให้ลดต่ำลงสู่ระดับ 18% เมื่อเปรียบเทียบกับปัจจุบันที่อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง 24% ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐที่ต้องการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมสินเชื่อนี้นะคะจะทำให้ประชาชนกลุ่มฐานรากสามารถเข้าถึงโอกาสทางการเงินได้ง่ายมากขึ้นค่ะโดยคาดว่าจะเริ่มดำเนินการสินเชื่อได้ในต้นปีหน้าก็คือปี 2564 นี้เลยค่ะ
นะครับที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดมาเนี่ยมีประมาณ 3.1 ล้านคนที่พยายามขอสินเชื่อนะครับขอเครดิตบูโรไปเพื่อขอสินเชื่อแล้วเนี่ยไม่ได้รับสินเชื่อ จากการพิจารณาปกติของธนาคารปกติเพราะว่ามันก็มีเงื่อนไขในการพิจารณา เพราะฉะนั้นการที่เรามี partner เป็น non-bank ที่แข็งแรงอย่างสวัสดิ์เนี่ยก็สามารถช่วย อำนวยสินเชื่อให้กับคนกลุ่มนี้ได้เพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นใน 6,000 กว่าสาขาเนี่ยเรียกว่าอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มพี่น้องประชาชนเลย เรียกว่าถ้าต้องการเงินก็แวะเดินมา ถ้ามีปัญหาอะไรก็แวะเดินมา ในการดูแลใกล้ชิดอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งการควบคุมความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นมันเป็นปัจจัยว่าทำไมเราถึงมั่นใจว่าเราจะดูแลบริหารความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ NPL หรือว่าส่วนอื่นๆเนี่ย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มาค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะตอนนี้ธนาคารออมสินเขาประกาศร่วมทุนกับสวัสดิ์เดินหน้าธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถลดภาระดอกเบี้ยเหลือแค่ 18% เท่านั้นติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขาของสวัสดิ์กว่า 5,000 สาขาทั่วประเทศนะคะหรือว่าคุณผู้ชมจะเดินตรงไปที่ธนาคารออมสินกว่า 1,060 สาขาทั่วประเทศได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ